ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 100,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 920 บาท ถูกรางวัล 100% รางวัลไหนบ้าง รางวัลเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบที่ท่านลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาทกันตลอด 12 งวด 12 เดือนเลยทีเดียวนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ เรามาไล่กัน ใบสลากเนี่ยจะเข้าสู่งวดที่ 623 นะครับ งวดที่ 623 หน่วยละ 100 บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกๆเดือนนานถึง 12 เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็มูลค่ารางวัลที่ 1 นะ 10 ล้านบาทให้คุณได้ลุ้นเลย ส่วนสลากดิจิทัลนะครับ เข้าสู่งวดที่ 622 หน่วยละ 100 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อดีของสลากดิจิทัลคือซื้อผ่านแอป mymo ได้เลยนะ ตื่นนอนปุ๊บก็จะ กดซื้อได้เลยทันทีโดยไม่ต้องไปที่ธนาคาร ไม่ต้องไปที่สาขาธนาคารให้ยุ่งยาก นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเงินรางวัลหรืออะไรเนี่ยเหมือนกันทุกประการ ฝากกดรายละเอียดนะครับ หลักเกณฑ์และรายละเอียดนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่ 5 กันยายน 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป อายุ 1 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง 12 ครั้งด้วยกัน ราคาต่อหน่วย 100 บาทต่อหน่วย ฝากครบ 1 ปีรับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วย ร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไข 1 ฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วยนะครับ 2 ฝากครบ 6 เดือนไม่ครบ 1 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นไม่ควรนะ ไม่แนะนำให้ฝากไม่ครบนะครับ จะฝากก็ฝากให้ครบไปเลย เงินรางวัลนะครับ เงินรางวัลในรอบนี้มีการปรับเงินรางวัลลงนะครับ โดย รางวัลที่ปรับเป็นรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเนาะ 1 รางวัลจำนวน 60 บาท ของเดิมมันจะเป็น 70 นะ ตอนนี้เหลือ 60 บาทละ รางวัลเลขท้าย 4 ตัว 1 รางวัล 200 บาท รางวัลที่ 5 นะครับ 15 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่ 4 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 3 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 2 1 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท แล้วก็รางวัลที่ 1 นะครับ 1 รางวัล รางวัลละ10 ล้านบาทนะครับ รางวัลละ 10 ล้าน โดยงวดและหมวดอักษรกำหนดเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้เลย จะการันตีให้ถูกนะครับ เลขท้าย 3 ตัวนะครับ ต้องซื้อ ทั้งหมด หลักแสนนะ100,000เนี่ยนะครับการันตีถูกเลขท้าย3ตัว นะครับ1หมายเลขนะ60 บาท 200,000 ถูก2หมายเลข 300,000 ถูก3หมายเลขนะครับไล่ไปส่วนจะการันตีเลขท้าย4ตัวให้ถูก 100% ก็คือซื้อ1ล้านบาท นะครับถามว่าทำไมถึง ซื้อ1ล้านบาทนะจะการันตีถูกเลขท้าย4ตัว1ล้านบาทจะถูก นะครับ1ล้านบาทจะครอบคลุมทั้งหมด 10,000 หน่วย 10,000 หน่วยจะครอบคลุมเลขท้าย4ตัว 100% ยังไงก็ถูกนะครับ1หมายเลขนะครับแล้วก็ถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวด้วยนะเพราะมันควบเลยนะครับอีก10รางวัลนะรวมเป็น11รางวัลนี่คือถ้าจะซื้อให้ถูกรางวัลต้องซื้อแบบนี้ ดอกเบี้ยครบอายุฝากครบ1ปีนะครับได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย 0.2% นะครับถอนคืนจะได้100บาท20 สตางค์นั่นเองการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินดิจิทัล1ปีนะครับที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่16ของเดือน โดยทำการถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์นะครับซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี 100,000 บาทจะได้รับ 1,000 หน่วย 1,000 หน่วยนั้นการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ70 บาท จำนวนเลขละ60 บาทนะไม่ใช่70โทษที60 บาทจำนวน1หมายเลขด้วยกันนะครับ60คูณ1ก็60 บาท60คูณ12ก็720 บาทนี่คือที่คุณจะได้รับนะ 100% ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20 สตางค์คูณ 1,000 หน่วยเท่ากับ 1,200,000 บาทบวกกับที่ถูกรางวัลนะครับ720 บาทนะเป็น 1,920 บาทเนี่ยรับไปเลย นะครับรับไปเลยนะเงินก้อนนี้ เอาเฉพาะที่ถูกเอาเฉพาะผลตอบแทนนะครับคือดอกเบี้ย200ถูกรางวัล720เป็น920 บาทนั่นเอง ก่อนจากการนะครับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับเราจะเอา ตัวนะครับเงินรางวัลต่างๆมาพูดคุยกันว่าซื้อเท่าไหร่ถึงจะถูกเท่านี้นะครับแล้วก็ถูกรางวัลไหนบ้างเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตัวเลขนะครับมาพูดคุยกันในทุกงวดนะครับเราจะผลัดเปลี่ยน เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป